สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ต้องยังสิให้นะ
สบายดีว่าสมองสมอน เบิร์ดสุขุสุคน พอๆกับซองเอินคือเก่าพี่น้อง ยามค่ำๆมาแย่แมงขี้ไห่ แมงงวงสางหรือไม่ขี้ไห่เลยกับบ่าวลิกยามค่ำๆพี่น้องเลย
จะกินได้หรือบ่ได้พี่น้องเอ้ย
มันบินไปเบิด
จีบย่างกับต้อยบ่เป็น
มันหอมบ่มีทำไม <laughs> เราเบิ่งเราส้มรอรุ่นนำกันพี่น้อง ว่าสิได้หน่อยหรือสิได้หลายหรือว่าสิบ่ได้ วื้อวื้อพี่น้องเอ้ย บินเซลๆอยู่ ท้องฟ้าก็ครึ้มฝนตก คันมันมีมันกะ จักตะปูตะโปนอยู่ เป็นตากล้องพี่น้องเอ้ยคือเก่าคือเดิม บ่มีบ่เฮ้ยทางนั้น แถวเทิงมันได้ใช่เฮ้ย กกบกพี่น้องมันอยู่ในกกบก
ต้นไม้
ไปต้นใหม่วะท่านพี่น้อง ต้นนี้บ่หลาย ไปเบิ่งกันพี่น้องว่าได้ ไม่ใช่ ไต่เยอะๆพี่น้อง จากบ้านเฮามากกับไก่เติบพี่น้อง ตัวแมงงวงสางพี่น้องเลย นี่พี่น้อง ไต่เยอะๆ
เท่าละหน่อยตื่มกัน
เราเบิ่งเราส้มตอนต่อไปพี่น้องเอ้ย เมื่อยพอสมควรพี่น้องเอ้ย ย่างเลาะ ย่างเลาะไกลบ้านเติบพี่น้องเอ้ย แย่อ่ะ เลาะป่าพี่น้อง หาแย่แมงขี้ไห่ตอนค่ำๆ กับบ่าวริกสองคน เฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
มีอยู่พี่น้อง แต่มันมีบ่หลาย
เก็บต้นละหน่อยไป กินกัน โอ้โห เอาบ่ได้เลย
แย่เข้ามาเนาะ
หลายได้หวัง
แย่ไว้มันสิบิน พี่น้อง บินวือวือ ข้างนั้นได้เลย โอ้ย อยู่ปลายมันนะ พุ่มนะ เก็บต้นละน้อยพี่น้องเอ้ย แถวเทิง ลงมาแล้วพี่น้อง กะคุก็อยู่ไกลแถวบ้าน เก็บออกเลย ได้เยอะๆ เก็บหาเก็บซีบพี่น้องเอ้ย
นี่เขาให้กินหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าเขาต่อยบ่เป็น มันเลยได้บ่หลาย
เราเบิ่งแล้วตอนต่อไปพี่น้องเอ้ย ต้นนี้ก็หลายเติบพี่น้องเอ้ย ทั้งหมดเลย แถวเทิงบ่ บินไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ลงมาใส่ก่อนติเฮ้ย ลงมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ได้หลายเว้ย แตกโคบเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อ พี่น้องลงมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อ พี่น้องเอ้ย
มีขี้ไฮไลท์แต่เฮาต่อยบ่เป็น
ครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
เอาแน่ไปแน่ ครั้งแรกเฮา มาต่อย
ไม่เคยนะแถวต่ำๆนี่ป้าดกำหำ กำหำอยู่พี่น้องเอ้ยเนี่ยแถวลุ่มนะ นี่แถวว่างเออนั่นแหละอ๋อ วางกลางๆ บินเอาก่อนแล้ว
มันแห่
ต้องยามเช้า อ๋อพี่น้อง บินเชิญเลยเบิดล่ะ ถึงบ่ อ๋อ อ๋อพี่น้อง บินไปเบิดเลย
ลงมาจับ
มันลงมาจับอีกบ่เฮ้ย บินวื้อๆพี่น้องเอ้ย เทใส่คุพี่น้องเอ้ยคุต้องใส่น้ำถ้าสั่นบินไปเบิด ไปต้นไม้ต่อพี่น้องเอ้ย มันเบิดคักเลย ค่ำลงค่ำลงแล้วพี่น้องเอ้ย มันเลาะป่ายามค่ำ เลาะมาไกลพอสมควร เพื่อย่างฮอดเฮือนก็บ่มืดดอกพี่น้องเอ้ย เกือบมืด <laughs> บ่มืดแต่เกือบมืด ผู้แถวเทิงเว้ย แต่ส่ำหนึ่งแนมบ่เห็นพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันยามค่ำ แตกอึ้นแล้วนะ โอ้ ไข่ดอกบินไปใส่ต้นหนึ่ง โอ้ พี่น้อง เอาลงมาใส่ก่อนเฮ้ย <coughs> โอ้ พี่น้องบินมาตามเฮา พี่น้อง
รอบนี้เพิ่งได้หลาย โอ้ย
อ๋อ ตายเยอะ
ออกเลยนะ
เอาใส่ ยังต้นหนึ่งพี่น้องเอ้ย เอาขุบมายังไง ตักกะแตนก็ได้ ของโปรดเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย แมงขี้ไห้ เพิ่นมักแฮง เขาว่าแมงขี้ไห้แล้วเพิ่นมักมากพี่น้องเอ้ย กินกับแจ่ว ภูเขา ก็เริ่มมืดลงมืดลงแล้วพี่น้อง ผู้เฒ่าเทิง ต้นบ่ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ย เอาลงมาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เฮาก็ พี่น้อง ต่อยเทื่อนี้เฮาก็สิได้พากันย่างลบเมือพี่น้อง เฮาก็สิได้เมือลาอยู่เฮือนพุ้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ แน่นอนหลายๆ ก็รอเบิ่งรอชมรอลุ้นนำกันแหละพี่น้อง เฮาสิเมือลาอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย ย่านมันค่ำ รอเบิ่งรอชมได้เลยพี่น้องเอ้ย เฮือนไปทีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เกือบมืด ได้วางถ้วยแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาก็ สิได้ลาคลิปไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอื่นด้วยพี่น้องเด้อพี่ผ่านยังก็ขอโทษขออภัย คลิปหน้าพบกันใหม่อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนมาสมองสุบอนบ๊ายบาย